พ่อโจมาเป็นอะไรที่แบบ
สุด อันนี้ต้องบอกว่าสุดๆ ตั้งแต่ที่เคยเอามา อันดับ 1 TikTok เกือบ 3 ล้านหัวใจ ตะกร้าขายได้แบบหลายพันออเดอร์ แล้วคือติดเทรนด์อันดับ 1 ดาวรุ่งของประเทศไทย
ของ TikTok ในประเทศไทย
ของ TikTok ในประเทศไทย วันนี้เลย แล้วแบบ คือสุดๆ ขนลุกกระเซ้า
น้องก็ได้ผู้ติดตามเพิ่มไปด้วย แม่น เพราะเป็นอันดับ 1 อันดับ 1 มันจะขึ้น
แล้วคนเนี่ยคือจากบาง อย่างพวกหนูไลฟ์เองเนี่ย มีแต่ลดลง แต่อุ๋งอิ๋งมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
สุดยอดมาก
สุดยอด
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
สุดยอดครับ การันตี
การันตีค่ะ
อันนี้ก็คือทำยอดแบบทะลุทะลวง
ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยมีใครทำได้
เอา iPhone 15 ไปเลยค่ะ และอยากฝากบอกเจ้าของแบรนด์ทุกคนด้วยนะคะว่า พี่เป็นเจ้าแม่การตลาดคืออันดับ 1 อยู่ละ ดังนั้นการันตีเลยน้องอุ๋งอิ๋งดีที่สุด
ฮะ
ดีที่สุด ปังที่สุด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ บอกได้เลยว่าคืออันดับ 1 ของออนไลน์ ณ ตอนนี้
ถูกต้องค่ะ แนะนำเลยค่ะ
แล้วก็ยอดคนชม 17,800 คนชม แล้วก็คนถูกใจ 13 ล้าน 13 14 แล้วครับ จะ 14 แล้ว
จะ 14 แล้ว
เออ 74 ล้านครั้งนะครับ คนถูกใจ
มอบเลยค่ะแม่ แม่มอบค่ะ
มอบเลยจ้า
ขอบคุณนะคะ กับแม่วรรณภาการตลาดอันดับ 1 ของประเทศไทย
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน EBG มาแล้วจ้า สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็มาเกาะติดข่าว ข่าวล่ามาแรงพี่น้อง ข่าวล่าสุดตอนนี้ โอ้ หลายข่าวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อนี้สินำเสนอข่าวเรื่องราวของการไปไลฟ์สดของบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พ่อลูกคู่บุญนี่แหละพี่น้อง ได้รับเชิญจากครูเบียร์นะคะ เนเงินนะคะ คุณเนเงินนะคะ ภายใต้แบรนด์ของ NB นะคะ กาแฟ NB นะคะ ตามที่ติดตามมาก็คือมีการไลฟ์สดไปแล้วสองครั้งนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีเหลืออีกอยู่สี่ครั้ง เท่าที่ได้มีการเชิญไว้ล่วงหน้าอีกนะคะ สี่ครั้งนะคะ ไปแล้วสองนะคะ ครั้งที่หนึ่งนี่ก็บอกเลยว่า โอ้ บอกเลยว่าทะลุเป้าอย่างแบบทุบสถิติไลฟ์สดแรงมากพี่น้อง ตรงนี้เพิ่นขึ้นหัวข้อว่าจั่งซั้นเลย บัดนี้ก็คือบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของออเดอร์ก็แตกเลยว่าถ้าไปพี่น้องเนาะ ถือว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย มีการรับชมแบบชนิดว่าเกือบ 3 ล้านนะคะ ส่งหัวใจให้เกือบ 3 ล้านดวงนะคะ แล้วก็มีการรับชมแบบ โอ้ ทะลุทะลวงนะคะ บอกเลยว่านั่นคือครั้งแรก เป็นที่น่าประทับใจมาก และมีการจ้างต่อคือบอสโจว่าเนาะ ถ้าเพิ่นประทับใจเพิ่นก็สิมีการจ้างต่ออย่างที่เว้าถึงนะคะ อันนั้นคือรอบแรกเด้อค่ะ บอกเลยว่าทุบสถิติที่เคยเฮ็ดมาก่อน แล้วก็มีตั้งแต่จะยอดจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ธรรมดาเพิ่นว่าระหว่างที่ไลฟ์สดอยู่นี่ ไลฟ์ไปไลฟ์มาผู้คนที่เบิ่งอยู่กันน้อยลงน้อยลง แต่ในส่วนของน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อไปก็คือ บอกเลยว่ามีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เพิ่นว่า โอ้ย บอกว่าเพิ่นอ่อนซ้อนแฮง เพิ่นก็บ่เคยพ้อจักเทื่อแนวจั่งซี้ว่าซั่น จนติดอันดับ 1 ของประเทศไทย สุดยอดบ่คะตรงนี้นะคะ ก็มีคลิปให้เบิ่งนะคะ และที่สำคัญบาดนี้ก็คือ พอมารอบที่สองคือมื้อวานนี้นะคะ เพิ่นก็ยังสิมีต่อไปอีกสี่ครั้งอยู่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ เฮาค่อยติดตามอีกเทื่อหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าเมื่อมื้อวานนี้ก็คือ บอกเลยว่า ถือว่าเป็นเรื่องราวของยอดทะลุเป้านะคะ จนในที่สุดก็คือน้องอุ๋งอิ๋งคว้าโทรศัพท์ไอโฟนหนึ่งเครื่อง ไอโฟน 15 หนึ่งเครื่อง นั่นหมายความว่าเป้าหมาย ทะลุเป้าหมาย ขายดีเกินคาดว่าต่อไป จนน้องอุ๋งอิ๋งได้รางวัลว่าต่อไปนะคะ ก็เชิญชวนพ่อๆ แม่ๆ FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง สู่ผู้สู่คนเลย ก็เพิ่นก็ให้กำลังใจอย่างขนาด น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เว้าว่าดีใจหลาย เพราะว่าหยัง ผู้ที่บ่เคยกินกาแฟ ก็บอกว่าสั่งเพราะน้องอุ๋งอิ๋ง นี่คือบอกเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งภูมิใจหลายนะคะ พ่อๆ แม่ๆ สนับสนุนคักนะคะ ส่วนมื้อคืนนี่ก็บอกเลยว่า ปกติเพิ่นสิขายได้ทั้งหมด 15 ตะกร้า ว่าซั่นเพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ก็บอกว่าขายได้เกินกว่า 30 ตะกร้า นั่นหมายความว่าขึ้นมาอีกเท่าตัว แม่นบ่พี่น้อง เนาะ ก็บอกเลยว่าส่วนผู้เข้ารับชมก็บอกว่าเกินกว่า 18,000 คน แล้วก็บ่มีตก ถ้าบ่หยุดไลฟ์ก่อนก็สิขึ้นไปเรื่อยๆ นะคะ ส่วนหัวใจที่ได้เกินกว่า 15 ล้านดวง โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดแบรนด์ NB นะคะ กาแฟ NB นะคะ ตรงนี้เพิ่นบอกว่าตั้งแต่เฮ็ดมาบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ แล้วก็ได้รับการการันตีจากเจ้าแม่การตลาดนะคะ คือแม่วันทาว่าซั่น ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วม หรือยังไงนะคะ ตรงนี้ก็คือเพิ่นเป็นเจ้าแม่การตลาดอยู่แล้ว เพิ่นว่า เพิ่นการันตีเลยว่า ถ้าอยากเชิญน้องอุ๋งอิ๋ง บอกเลยว่า ฟันธงเลยว่า ดีที่สุด สุดยอดบ่พี่น้อง อันในส่วนนี้ แอดเพนเองก็ต้อง หากว่าเว้าบ่ครบหรือจั่งใดก็ประทานอภัยโทษ <laughs> นะคะ เพราะว่าแอดเพนคือผู้สื่อข่าวรายย่อย แอดเพนอาจจะบ่เก่งเรื่องการตลาดเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดบ่ได้รู้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าแม่การตลาดอันใดยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็มารับรู้นำกัน ก็ตอนบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งไปออกรายการเพิ่นนี่แหละเนาะ จั่งใดก็ให้การร่วมกันสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นบ่พอ พอมีการไลฟ์สด โอ้ย เอาว่าครั้งแรกผ่านไปเท่านั้นล่ะพี่น้อง จักว่าจักแบรนด์ติดต่อมา และที่สำคัญก็ที่สุดก็คือแบรนด์ของดาราดังได้ติดต่อมาแล้ว แต่ว่ายังหามื้อลงตัวบ่ทันได้ บอสว่านะคะ นั่นก็คือของน้องเชียร์ ฑิฆัมพรนะคะ เชียร์ ฑิฆัมพรถือว่าดัง ดาราดังระดับประเทศนะคะ เพิ่นก็สิมีแบรนด์สินค้าของเพิ่น เพิ่นได้ติดต่อมาแล้วพี่น้องนะ จั่งใดก็ร่วมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจนะคะ หากว่าเพิ่นมีการไลฟ์สดอีหยังก็ฝาก FC นะคะ สู่ผู้สู่คนนะคะ ร่วมกันสนับสนุนนะคะ เพื่อให้น้องของเฮาเฮงๆ ปังๆ ดังๆ ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเคนะคะ นี่สำหรับข่าววันนี้ก็มีมาเว้าให้กันฟังสำหรับเรื่องราวของการตลาดไลฟ์สดลงที่ช่องต่อต่อ <laughs> มีโอกาสก็ติดตามไปนะคะ คำว่าต่อต่อก็คือติดตามนะคะ ช่องน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ให้บอกว่าดังนะคะ เป็นที่กล่าวขานระเบิดระเบ้อเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้นะ เอาจั่งใดเรื่องราวของการแสดงบอสโจก็ยังคงเดินหน้าต่อไปนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ ก็เจอกันที่ข้างวัดโพธิ์แจ้นะคะ ถนนเอกชัยบางบอน ตรงกันข้ามจังหวัดสมุทรปราการนะคะ อันนี้คือมื้อนี้เฮาเอาข่าวล่าสุดก็คือวันที่ 5 เนาะพี่น้องเนาะ ติดตามได้นะคะ ก็คือติดต่อไปที่ผู้ใดไปติดขอบเวทีบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ วันละ 99 บาท เหมารวม 3 วันยังมีต่อเนื่องอีกนะคะ จนฮอดวันที่ 9 นะคะ เหมารวม 270 บาท 3 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามานะคะ หากว่ายังบ่ทันได้กดติดตาม กดไลค์ก็ฝากกดให้แอดเพนนำแน่นะคะ เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ พิมพ์บ่ยากค่ะ พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ สิเหลียวเห็นห้อยท้ายมากดออกปั๊บโลดนะพี่น้องเนาะ หากท่านใดที่เข้ามายังบ่ทันได้กดนะคะ ขอความกรุณากดให้นำแน่ หาเทื่อลืมเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็กดไลค์ให้พร้อมเพื่อความเป็นคุณภาพ มีคุณภาพของคลิปนะคะ หากว่าคิดว่ามักว่าชอบก็กดแชร์พร้อมเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งย้อนหลังให้แอดเพนนำ แอดเพนยังบ่ทันได้ผ่านกฎ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ถ้าผ่านแล้วก็เว้าคือเก่า หากว่าได้เงินก้อนแรก 10 เปอร์เซ็นต์เป็นของอีหล่าน้อย 10 เปอร์เซ็นต์เป็นของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์อย่างที่บอกนะคะ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย